อ่ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
เออเข้าเรื่องกันเลยคุณนะ
เข้าเรื่องกันเลยเรื่องราวต่อจากนี้ที่จะเล่าเป็นเรื่องราวความเป็นมายังไงเป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านนี่แหละคือประเทศลาวนั่นเองประเทศลาวขึ้นชื่อเรื่องว่าความอาถรรพ์ในป่าใหญ่อย่างเช่นภูเขาควายภูเขาวัวพวกนี้จะมีบอกว่ามีขุมทรัพย์นะแต่ในขุมทรัพย์นั้นไม่ใช่ว่าจะเข้าไปเอาง่ายๆมีทั้งผีมีทั้งเจ้าป่าแล้วก็มีทั้งสัตว์ป่านั่นเองครับคุณพัฒน์ไม่ใช่ว่าเราจะไปนำของที่มีอยู่ออกมาจากป่าง่ายๆแต่ป่านั้นก็จะมีทั้งสร้อยมีเครื่องประดับมีเครื่องรางของขลังแล้วก็มีอะไรแบบเกี่ยวกับไสยศาสตร์เยอะมาก
ค่ะ
แล้วการที่ไปเอาต้องใช้วิชาค่อนข้างเยอะเลยครับคุณพัฒน์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นานมาแล้วเมื่อประมาณห้าสิบปีก่อนสมัยก่อนจะมีเครืออันนึงที่เขาเรียกว่าเครือเขาหลง
โอ้เคยได้ยินเคยได้ยิน
รู้จักไหมเครือเขาหลง
เคยได้ยินค่ะคุณนะ
สรรพคุณมันคืออะไรครับคุณพิพัฒน์
คือประมาณว่าถ้าเราเดินไปเหยียบหรือเปล่าคะ
เดินไปข้าม
อ๋อเดินข้ามเหรอเออจะทำให้เราหลงป่าหรือเปล่า
ใช่ไหม หลงป่านี่คือเรียกว่าสิ่งที่ให้โทษของมันคือทำให้เราหลงป่า
เออ อืม
แต่สิ่งที่ดีของมันคือยังไงครับคุณพัฒน์ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะสามารถนำเครือเขาหลงนี้กลับมาบ้านได้ต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการหรือว่าเป็นคนที่เทวดาที่รักษาเครือเขาหลงเขาอยากมอบให้เราเองเราถึงจะสามารถมองเห็นแต่ถ้าคนอื่นที่ไม่เห็นนะจะเดินข้ามไปเลยแล้วพอเดินข้ามปุ๊บจะทำให้เราหลงป่าอ่านี่คือความเป็นมาของเครือเขาหลงและที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือเมื่อสมัยก่อนนั่นเองมีชาวบ้านที่เขาต้องการเครือเขาหลงเพื่อนำมาทำเป็นยาเสน่ห์นั่นเอง
เออ อืม อืมอืม
ไม่ใช่แค่เสน่ห์เป็นทั้งเครื่องรางของขลังเป็นทั้งว่านเป็นทั้งยาที่สามารถทำให้คนอื่นมารักมาหลงเราได้อ่ะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับคุณพัฒน์
อืม อืมค่ะ
อืม แล้วหมู่บ้านแห่งนี้เขาก็ตามหาเครือเขาหลงว่ามีอยู่ไหนเขาจะขายแบบได้ในราคาที่ดีมากเพราะว่ามีพ่อค้ามารับซื้อสำหรับคนที่แบบเป็นเศรษฐีเป็นอะไรคนที่แบบว่าอยากได้คนนั้นคนนี้มาครอบครองนั่นเองครับผม
เออ
มีชายคนหนึ่งพอเขารู้เรื่องว่าการที่เอาเครือเขาหลงนั้นมาขายจะได้เงินดีเขาเลยจึงไปแบบชวนเพื่อนว่าเฮ้ยมึงเราเข้าป่าไปหาเครือเขาหลงกันไหมเพื่อนก็บอกว่าที่ไหนล่ะ
อืม
ก็ภูเขาควายไงเราไปหาดูไหมถ้าเราแบบได้มาเราจะมีทุนเลยนะเว้ยเราสามารถแบบมีมีทรัพย์สินมีอะไรได้เลยอ่าเพื่อนก็บอกว่าไปได้แต่ต้องไปตอนเช้าเย็นกลับนั่นเองครับคุณพัฒน์
อืม
ต้องเป็นการแบบไปเช้าเย็นกลับถ้าแบบไปค้างคืนเขาไม่ไป
ค่ะ
พอรู้ว่าเพื่อนพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ตกลงกันก็เลยไปเตรียมของกันว่าเช้าเย็นกลับ อ่าในการจะเข้าป่า ในสมัยก่อนด้วยไม่ใช่ว่าคนปกติจะสามารถเข้าป่าได้นะครับคุณพิพัฒน์
อืม
ต้องเป็นแบบว่าพรานมือฉมังหรือว่าพรานป่าที่มีประสบการณ์พอสมควรนั่นเองเพราะว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขานั่นเองถ้าเราอาจไปทำผิดผิดเรียกว่าผิดผีว่าผิดอะไรจะทำให้แบบเราไม่สามารถออกจากป่านั้นได้อ่าแล้วทีนี้พอเตรียมของอะไรเสร็จ
เออ ค่ะ อืม
เขาก็พากันเดินทางเข้าไปในป่าใหญ่ครับคุณพิพัฒน์ก็แบบเคลียร์หากันตั้งแต่เช้าเครือเขาหลงนั่นเอง
เออ
เพื่อจะนำมาขายให้กับเศรษฐี เออพอเขี่ยหาไปหามาก็ เออทำไมหาไม่เห็นนะทำไมมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ก็หากันไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยง จนถึงเที่ยงทีนี้พอถึงเที่ยงปุ๊บ ก็หิวข้าวก็เลยแบบว่าพักกันก่อนไหมพักพักกินอะไรกันก่อนก็เลยพักกันกินข้าวกินอะไรพอกินข้าวเสร็จก็หากันไปจนถึงบ่ายสามครับคุณพัด ก็พูดกับเพื่อนว่า
อืม
เฮ้ยเรากลับกันดีกว่า
เออ
เพราะตอนนี้ก็ดึกแล้วกว่าจะออกจากป่าจะออกจากอะไรอาจจะค่ำก่อนพอค่ำแล้วจะไม่ควรนอนป่ากัน ก็รู้ว่ามีอาจจะมีอะไรไม่ดีก็ได้อะไรกันเสร็จก็จะพากันเดินทางกลับแล้วครับคุณครับทีนี้ ก็กลับทางเดิน แต่เดินไปเรื่อยยังไงก็ไม่สามารถออกไปจากป่านี้ได้
อืม
ก็งงว่าเอ๊ะนี่คือต้นไม้ที่เรานั่งพักกันกินนี่นะ พักกันแบบพักกันกินข้าวอยู่ เดินอยู่นั่นเดินตรงไปก็มาแบบมาอยู่ที่เดิมจะบอกเพื่อนว่าหลงก็ไม่ได้ยังมาอยู่ที่เดิมได้ล่ะ
อืม
ก็เลยว่า เราอาจจะข้ามเครือเขาหลงแล้วก็ได้
เออ
เออ
อืม
อาจจะข้ามเครือเขาหลงแล้วก็ได้
ค่ะ
ทีนี้ พอคิดอย่างนั้นปุ๊บ ทำยังไงดีแล้วทีนี้ก็จะค่ำแล้ว ก็เลยพากันแบบว่าก่อไฟครับคุณพิพัฒน์ ก่อไฟ
อืม
เพื่อแบบเป็นแสงสว่างป้องกันทั้งสัตว์ป่าแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับตัวเราด้วย
อืม
พอก่อไฟเสร็จทีนี้ก็พาแบบว่าพากันปีนต้นไม้เพื่อจะนอน ไม่ใช่ว่าจะนอนสิ ที่จะหลบภัยจากสัตว์ป่านั่นเองขึ้นไปสักพัก ก็เห็นดวงไฟดวงหนึ่งครับคุณพิพัฒน์เป็นดวงไฟที่มีขนาดใหญ่มากจะเป็นตะเกียงก็ไม่ใช่ คุณพิพัฒน์ว่าเป็นอะไร
กระสือหรือเปล่า
กาอะไรครับผม
กระสือกะ หรือว่าจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นผีโพงปะ
ไม่ใช่ครับ ผีโพงนั่นเอง
เออ
ผีโพงป่า
ค่ะ
พอเห็นดวงไฟนั้นปุ๊บ เพื่อนที่ชวนมาก็บอกว่าอย่าทักเด็ดขาด
อืม
เพราะปู่มันบอกว่า ถ้าทักอะไรในป่าจะเป็นการเชิญชวนให้เขาเข้ามาหาเราได้ เห็นอะไรถ้าใครเรียกก็อย่าทักพอรู้อย่างนั้นแล้วก็พากันมองดูแต่ดูไปดูมามีความรู้สึกว่าเราอยากตามมันไปครับคุณพิพัฒน์
เออเออมันมีอันนี้คือความรู้สึกที่
งงมากแบบ บังคับตัวเองไม่ได้ใช่
รู้สึกเองเออบังคับตัวเองไม่ได้เออ
ไม่สามารถรู้ได้ว่าเอ้าอยู่ดีก็เดินตามแสงไฟนั้นไปครับคุณพิพัฒน์
อืม
ทั้งสองคนเดินตามแสงไฟนั้นไปเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่ง เป็นถ้ำเล็กๆที่อยู่ระหว่างทางต้นไม้ พอเข้าไปปุ๊บ แสงไฟตรงนั้นก็ค่อยๆดับลง กลายเป็นร่างคนแก่ ขนาดใหญ่ ผิวสีดำก่ำ ดวงตาสีแดง บอกว่ากูจะเอาพวกมึงมาเป็นบริวารกู
อืม
พอรู้ตัวอย่างนั้นปุ๊บ ทั้งสองคนรีบวิ่งหนีครับ พอวิ่งหนีไปเรื่อย ก็ไม่สามารถออกจากถ้ำนั้นได้ ผี ผีโปง ผีโพงป่าใหญ่ก็เข้ามาจะทำร้ายทั้งสองคน แต่ระหว่างนั้น หลังจากที่ผีโพงป่าทำร้าย มีแสงจากสร้อยคอของผู้ชายที่มาด้วย มีแสงพุ่งออกไปทำให้ผีโพงป่าแบบกระเด็นติดกำแพงไปเลย พอได้โอกาสทั้งสองคนก็หนีออกจากถ้ำไป พอหนีออกถ้ำก็พยายามบอกว่า เอ้ย ทำไมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เพื่อนเลยบอกว่า กูเอาสร้อยเขี้ยวเสือของปู่มาด้วย อ่า กูเอาสร้อยเขี้ยวเสือของปู่มาด้วย แล้วเพื่อนบอกว่า มึงมีของดีขนาดนี้ทำไมไม่บอกวะ ก็เลยบอกว่า
อืม
เอ้ย ก็ไม่รู้ แต่ปู่ว่าเวลาเข้าป่าเข้าอะไร ห้ามเข้ามือเปล่าเด็ดขาด ควรจะพาเอาสิ่งเครื่องรางของขลังเข้ามาด้วย
อือ ๆ
ไม่ควรเข้าป่ามือเปล่านะครับ อาจจะมีเครื่องรางหรือว่าอาจจะมีไฟอะไรควรจะเอามาด้วย พอหนีออกจากได้ปุ๊บ ก็เลยพากันแอบจนถึงเช้า ก็แบบเฝ้ากันไม่นอนทั้งคืน ก็มองดูกัน เอ้ย ทำไงดี ทำไงดี ก็อยู่จนถึงเช้าครับคุณพัด
ค่ะ
แล้วก็ปรึกษาเพื่อนว่าเอาไงดี ทำไงเราถึงจะออกจากป่านี้ได้
อืม
ถ้าเราอยู่อีกคืนนึงเราคงไม่รอด
ค่ะ
และขณะนั้นเองได้ยินเสียงเดินเท้าครับคุณพัด ดุมแบบเดินดุ่มๆเข้ามาแบบไม่ใช่แค่คนสองคน แต่เป็นคนทั้งหมู่บ้าน เข้ามาตามหาสองคนนี้ พอเห็นคุณปู่ปุ๊บก็ดีใจ ก็เข้าไปหาว่า เอ้ยแบบเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นก็เล่าให้ปู่ฟังว่า เข้ามาหาบ้าน เออไม่ใช่เข้ามาหาเครือเขาหลง แต่เจอผีโป่ง ก็แล้วก็ออกไปไม่ได้ เพราะว่าอาจจะทำอะไรผิดก็ไม่รู้
อืม
ปู่ก็เลยบอกว่า ดีใจที่เจอหลานที่หลานยังมีชีวิตอยู่ หลานเลยถามไปว่า
อืม
แล้วทำไมปู่ถึงมาตามหาพวกเราถูก พวกเราได้ ปู่เลยพูดไปบอกว่า เพราะว่าพวกมึงน่ะ หายไปในป่าเจ็ดวันแล้ว
โอ้
เออ ทั้งที่แบบพวกเขาเพิ่งเข้ามายังไม่ถึงสองวัน
ค่ะ
แต่ปู่ว่าพอรู้ว่าหลานหายไปถึงเจ็ดวัน ก็ไปเชิญพระมานิมนต์ เพื่อจะทำการเปิดป่า อ่า
อืม
เพื่อทำการเปิดป่าตามหาหลาน หลานก็ลง อ้าว เพิ่งเข้าป่ามาได้เมื่อวานนี้เอง จะมาเจ็ดวันอะไร ปู่เลยเล่าให้ฟังว่าป่านี้เป็นป่าอาถรรพ์ ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะเข้ามาได้ง่ายได้ อาจทำให้ผีโป่งหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางไม่ให้เราออกไป แล้วเวลานี้จะช้ากว่าโลกมนุษย์
ค่ะ
อ๋อ ก็เลยเข้าใจอย่างนั้น
โอ้
พอถามไถ่กันไปก็เจอนั่นเจอนี่ อาจจะเจอข้ามเครือเขาหลงจนทำให้ออกจาก